สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่อานาจะทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมยกมือขึ้นมาเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งเอาดอกคอนจานไปใส่ตัวแดจานนี้จานใหญ่ก่อนนะคะ เอ๊ะ เทเลยเหรอ เนี่ย เทเลย เอาใบใบด้วยไหม
ค่ะ
เอาใบใบด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เมื่อเราเทเสร็จแล้วเราก็เท
น้ำร้อน
น้ำร้อนลงไป
กลัวมันรั่ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็ใช้ช้อนกดค่ะ
คนใช่ไหม คนใช่ไหม คนแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะได้น้ำดอกอัญชันฮะอะไรนะคะ
แล้วเราจะมาทดลองการเป็นกรดและด่างกันนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ถ้าเป็นกรดเขาจะให้สีอะไรคะ
ไม่รู้
เขาจะให้สี
สีม่ว
สีม่วง
ง
แล้วถ้าเป็นด่างเขาจะให้สีอะไรคะ
เขียว
สีเขียว แล้วถ้าเขาเป็น พี เอช กลางๆล่ะคะ เขาก็จะกลายเป็นสีเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า เรามาเริ่มจากแอลกอฮอล์กันค่ะ อัน อันนาตัก ตักดอกอัญชันหนึ่งช้อน ใส่น้ำแอลกอฮอล์ค่ะ ดูซิ
ไหนนี่เหรอ
อ่ะ ใช่ค่ะ ตักเลยค่ะลูก โอเค
สีอะไรคะ
เปลี่ยนสีไหมคะ ต่อไปเรามาทดลองน้ำยาล้างจานกันค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ น้ำยาล้างจานจะเปลี่ยนสีไหมนะ อุ๊ย
ม่วง
สีม่วง อ้าว น้ำยาล้างจานเป็นอะไรคะ เป็นกรดหรือเป็นด่างคะ
เป็นด่าง
โน
กด
เป็นกรดค่ะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนเป็นสี
ม่วง
ม่วง อ่ะ อันต่อไปค่ะ น้ำยาซักผ้า
ฟ้า
เป็นกรดไหมคะ เป็นด่างไหมคะ
เป็นด่าง
เป็นกลางๆค่ะ เขาไม่เปลี่ยนสีเห็นไหมคะ เขายังเป็นสีเดิมอยู่ ใช่ไหมคะ
เพราะว่าอันนี้สีฟ้าสีม่วงสีฟ้าไงคะสลับกันค่ะ
โอเค ต่อไปเป็นผงฟูค่ะ ดูนะคะ ผงฟูจะเปลี่ยนสีไหมนะ
ไม่สีอะไรไม่รู้
เป็นสีอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ก็ยังเป็นสีฟ้าออกม่วงๆนิดนึง ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฟ้าออกขาวๆเพราะว่ามันเป็นสีเขียว
ม่วงออกขาวๆเหรอคะ อืม ไม่นะแม่ว่า
หนูว่ามันเป็นสีเขียวนะ
เดี๋ยวเรารอดูต่อไปเนาะ เรามาทดลองครีมอาบน้ำกันค่ะ ครีมอาบน้ำจะเป็นสีอะไรนะ
อืม ไม่รู้ ฟ้าเข้ม ใช่ไหม
สีเดิมไหมคะ
ไม่ สีฟ้าเข้มอ่ะ
สีเดิมไหม สีเหมือนเดิม สีฟ้าเหมือนเดิม แสดงว่าเป็น pH กลางๆ ไม่ใช่กรดแล้วก็ไม่ใช่ด่างใช่ไหมคะ
ใช่
ต่อไปเบกกิ้งโซดาค่ะ อ่า เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนค่ะ
ดูนี่ ถ้าเบกกิ้งโซดาจะเป็น
จะเป็นสีอะไรนะ
<laughs>
โอ้
ไม่เสียอะไรค่ะ
เริ่มเป็นสีเขียวนะแม่ว่า
หนูว่ามัน
แสดงว่าเขาเป็น
หนูว่ามันเหมือนน้ำที่ปลาอาศัยอยู่มั้งใช่
เหรอคะ
มันดูแปลกไปอ่ะ
โอ้นี่เป็นสีเขียว แสดงว่านี้เป็นด่างแน่เลย ใช่ไหมคะ ต่อไปน้ำยาไฮยีนค่ะ
ใช่
น้ำยาซักผ้าขาว โอ
เป็นสีอะไรคะ
้ นี่เป็นสีม่วงเข้มเลย อันนี้เขาเป็นกรดหรือเป็นด่างคะ
อืม กด
กรด ใช่แล้วค่ะ เขาเป็นกรดเลย ต่อไปน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวจะเป็นสีอะไรคะ โอ้โอ
ฟ้าเหมือนเดิม
สีเหมือนเดิม แสดงว่าเป็นกลางๆ ไม่ใช่กรดแล้วก็ไม่ใช่ด่าง ต่อไปน้ำเกลือ
หมดยังคะ
ยังค่ะ น้ำเกลือจะเป็นสีอะไรนะคะ
เหลืออีกตั้งเยอะ เหมือนเดิม
อืม ดูดีๆสิ
เขียว
สีเขียวใช่ไหมแสดงว่ามีความเป็น
ใช่ ไม่รู้
ด่างใช่ไหมคะ
ดา ใช
ต่อ่ไปโซดาที่อนนาชอบค่ะ โอ้โอ
ม่วง
โซดาเป็นสีอะไรคะแสดงว่าเขาเป็น
ม่วง ไม่รู้
กรดหรือด่างคะ
กด
กรดนะ ยาสระผมค่ะ
เขาเป็นด่างใช่ไหม
ถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นด่างค่ะ ถ้าเป็นสีม่วงจะเป็นกรด ถ้าเป็นสี
กด ฟ้า
ฟ้าแสดงว่าเป็นกลาง อันนี้เป็นกลางหรือเปล่า เป็นกลางนะคะ ยังเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม
ไม่ใช่เอามาวางข้างๆแบบนี้สิ
ต่อไปน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวมีรสอะไรคะ
นี่โอ้ยอยากติงหนูจะเอาไปรวมกันค่ะ
ต่อไปน้ำมะนาวค่ะ
วางตรงนี้
น้ำมะนาวเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีม่วงเข้ม
สีม่วงเลยเหรอคะ แสดงว่าเขาเป็นกรดหรือเป็นด่างคะ
กด
กรดค่ะ นมค่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรนะยังเป็นสีขาวเหรอ
เป็นสีฟ้าแสดงว่าเป็นกลางค่ะ อันต่อไปน้ำลูกอมของอนนา น้ำลูกอมของอันนา โอ้ลูกอมก็เป็นอะไรคะเป็นกรดหรือเป็นด่างคะ
สีม่วง สีม่วง กด
กรดเหมือนกัน ต่อไปน้ำส้มสายชูจะเป็นกรดหรือเป็นด่างหรือเป็นกลางนะ
กด
โอ้เป็นกรดเหมือนกัน
กด
ว้าว หมดแล้วค่ะ แยกประเภทนะคะ อันไหนเป็นที่เป็นกรดบ้าง ที่เป็นกรดคือที่เป็นสีออกม่วง ออก
นี่ค่ะ
เออ ออกสีชมพู ออกสีแดงนะคะ อ่ะ แยกประเภท อ่ะ เอามาตั้งไว้ฝั่งนี้ค่ะ
ทำไมเล่า
เอามาตั้งไว้ฝั่งนี้ อันไหนที่เป็นสีม่วง สี สีส้ม สีออกแดงแดง
ไม่
อ่ะ เรียงเลยค่ะ เรียงเลยค่ะ อ่า โอเค เรียงเลยค่ะ สีม่วงอยู่กับสีม่วงนะคะ มีอันไหนอีกคะ หมดหรือยังคะที่เป็นสีม่วง มีอีกไหมคะที่เป็นสีม่วง
อีกค่ะ
โอเคค่ะ อ่า โอเค อ่า เอาไว้ด้วยกันนะคะ
นี่เหรออันนี้ก็สีม่วงใช่ไหม
อ่า มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะที่เป็นสีม่วง
อืมไม่มีแล้วค่ะ
มีอีกค่ะ แม่เห็น อ๋อ
ตรงไหนคะ
โอเค
นี่เหรอ
โอเคค่ะ
ก็
ต่อไปอันที่เป็น เป็นกลาง อ่ะ ให้อยู่ตรงกลาง อันสีที่เป็นสีฟ้า สีน้ำเงินให้อยู่ตรงกลางค่ะ ถือทีละอันนะคะคนเก่ง ที่ยังเป็นสีฟ้าอยู่ให้อยู่ตรงกลางนะคะ มาอยู่ตรงกลางเลย อืม โอเค หมดหรือยังคะที่เป็นสีฟ้า
ยังค่ะ
โอเค
ยังไม่หมดอีก
อันนี้ใช่สีฟ้าไหมลูก
ไม่
ไม่ใช่ อ่ะ หมดหรือยังคะ
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ หมดแล้ว อ่ะ ต่อไป
สีเขียว
สีเขียว สีเขียวเขาเป็นอะไรคะ เป็นกรดหรือว่าเป็นด่างคะ
อืมด่าง
เป็นด่าง อ่ะ ด่างเอามาไว้ฝั่งนี้ค่ะ
ไม่
ด่างเอามาไว้ฝั่งนี้ แยกประเภทกัน อ่า ผลการทดลองให้แม่ฟังหน่อยค่ะ ถ้ามันเป็นกรดมันจะกลายเป็นสีอะไรคะ
ชมพู
สีชมพู สีอะไรอีกคะ
ม่วง
ม่วง อ่า เพราะว่าเขามีความเป็นกรดใช่ไหมคะ ถ้ากรดน้อยๆก็จะกลายเป็นสีม่วงเข้ม แต่ถ้ากรดเยอะๆก็จะกลายเป็นสี
ชมพู
ชมพูเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่
ต่อไปถ้าเขาเป็นด่างเขาจะกลายเป็นสีอะไรคะ
ม่วง
สีอะไรคะ
เขียว
เขียว แต่ถ้าเขา
ไม่สีม่วงเป็นด่างเหมือนกัน
อืม สีม่วงเป็นกรดค่ะ แต่ถ้าเขาเป็นกลางเขาจะกลายเป็น
เขียว
สีฟ้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า